ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลก กระบวนการด้านโลจิสติกส์จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจและเชื่อมโลกอย่างไร้พรมแดน บริษัท Sino Logistics Corporation จำกัดมหาชน ผู้นำด้านโลจิสติกส์ระหว่างประเทศ โดยประกอบธุรกิจหลักในการให้บริการ พร้อมทั้งให้คำแนะนำด้านการขนส่งสินค้าแบบครบวงจรในระดับสากล สนับสนุนการค้าและอุตสาหกรรมต่างๆ ในการแลกเปลี่ยนสินค้าผ่านกระบวนการขนส่งสินค้าทั้งทางอากาศ ทางทะเล และทางบก เพื่อนำส่งสินค้าไปสู่จุดหมายทุกมุมโลกอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด บริษัท Sino Logistics Corporation จำกัดมหาชน เริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2553 โดยการร่วมทุนกับกลุ่มผู้ถือหุ้นของ Sino Connection Logistics จากประเทศฮ่องกง ที่มีความสนใจอยากจัดตั้งบริษัทสาขาในประเทศไทย และได้เล็งเห็นโอกาสในการเติบโต รวมถึงศักยภาพในการพัฒนาร่วมกัน จึงได้เริ่มดำเนินธุรกิจรับจัดส่งสินค้าระหว่างประเทศ และสร้างเครือข่ายการขนส่งจากทวีปเอเชีย ไปยังประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นหลัก และเพื่อเป็นการเดินหน้าพร้อมก้าวไปอีกขั้น เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2564 เราได้แปลสภาพจากบริษัทจำกัดเป็นบริษัทมหาชนจำกัด พร้อมกับการเข้าลงทุนในบริษัท Interconnection Logistics จำกัด เพื่อเสริมทัพด้านบริการขนส่งทางบกแบบครบวงจร ทั้งการขนส่งข้ามประเทศ และการขนส่งข้ามพรมแดนอีกด้วย จากการพัฒนาบริการด้วยความใส่ใจและสร้างคุณค่าให้กับลูกค้าอย่างต่อเนื่องทำให้เรามีรายได้เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอด 10 ปี ในอุตสาหกรรมการขนส่งสินค้าและโลจิสติกส์ในปี 2564 บริษัทได้รับการรับรองของ FMC หน่วยงานรัฐบาลกลางสหรัฐที่รับผิดชอบการตรวจสอบระบบการขนส่งทางทะเลระหว่างประเทศ และภายในสิ้นปีเดียวกันนี้เอง บริษัทมีรายได้เติบโตมากถึง 5,006 ล้านบาท ปัจจุบัน บริษัทมีทุนจดทะเบียนจำนวน 400 ล้านบาท
เราพร้อมรุกตลาดบริการโลจิสติกส์ให้ครอบคลุมทั้ง supply chain การขนส่งสินค้า มุ่งตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลายมากขึ้นของลูกค้า ในแทบทุกอุตสาหกรรมหลักของประเทศ เรามองเห็นโอกาสในการพัฒนาธุรกิจด้านโลจิสติกส์เพื่อตอบสนองให้กับความต้องการของลูกค้าในทุกระดับ เราให้บริการและให้คำปรึกษาด้านการขนส่งอย่างครบวงจร ดำเนินธุรกิจอย่างโปร่งใสมีมาตรฐาน และให้ความสำคัญกับลูกค้าที่ไว้วางใจในการบริการของเรา โดยมีการพัฒนารูปแบบบริการให้มีประสิทธิภาพและทันสมัยยิ่งขึ้น ซึ่งลูกค้าสามารถติดตามตรวจสอบ รวมถึงการันตีคุณภาพและสนับสนุนธุรกิจของลูกค้าไปสู่ความสำเร็จสูงสุด
เราได้รับการสนับสนุนจากคู่ค้าสายเดินเรือด้วยดีเสมอมา และเราก็ยังคงให้ความสำคัญในด้านการบริการแบบครบวงจร โดยอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ส่งสินค้าและผู้รับสินค้า พร้อมมีผู้ชำนาญการ ดูแลสิทธิประโยชน์ทางภาษี ตลอดจนทีมงานที่เชี่ยวชาญในการดำเนินพิธีการศุลกากรอย่างถูกต้อง ไม่เพียงเท่านั้น เรายังได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกในเครือข่ายโลจิสติกส์ที่ใหญ่และทรงพลังที่สุดในโลก อาทิ WCA และ PPL Network เพื่อทำให้การซื้อขายสินค้าของท่านครอบคลุมในทั่วทุกมุมโลกได้ง่ายดายยิ่งขึ้น รวมไปถึงในทุกๆการจัดส่ง เรามีการลงระบบ Manifest Filing ไว้กับศุลกากรของประเทศต่างๆ ที่ต้องสำแดงสินค้าก่อนส่งออก ซึ่งควบคุมโดยทีมงานที่เปี่ยมไปด้วยประสบการณ์ ที่พร้อมจะให้คำปรึกษาท่านได้ทุกเวลา เราสามารถขนส่งสินค้าแช่แข็งไปสู่ตลาดอเมริกา และยุโรปพร้อมขยับขยายไปสู่ตลาดใหม่ๆ ทั้งในเอเชีย ตะวันออกกลาง และออสเตรเลีย ด้วยทีมงานคุณภาพด้านการส่งออกสินค้าแช่แข็ง โดยเฉพาะซึ่งสามารถให้คำปรึกษา แก้ไขปัญหาต่างๆ ให้ลูกค้าได้อย่างตรงจุด พร้อมจัดหาอุปกรณ์ตรวจวัดอุณหภูมิภายในตู้คอนเทนเนอร์ ระหว่างขนส่ง เพื่อความมั่นใจ และวางใจได้ว่าสินค้าของท่านจะเดินทางสู่ปลายทางได้อย่างปลอดภัย และไม่เสียหายตลอดการขนส่ง มากไปกว่านั้นไซโนคือผู้ให้บริการด้านโลจิสติกส์รายแรกที่แหลมฉบังที่เปิดให้โหลดสินค้าในรูปแบบ Less Than Container Load หรือการขนส่งทางรถยนต์ ทางเรือแบบไม่เต็มตู้ สู่ประเทศสหรัฐอเมริกา ทั้งลอสแองเจลิสและนิวยอร์ก เนื่องด้วยบริษัทไซโนโลจิสติกส์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน มีความสัมพันธ์อันดีกับสายการบินหลักๆ จากทั่วโลก บริษัทของเราจึงสามารถจัดหาพื้นที่ขนส่งสินค้าทางอากาศได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดทำให้มั่นใจได้ว่าสินค้าของท่านจะถึงที่หมายได้ตามระยะเวลาที่กำหนดผ่านการใช้บริการของสายการบินที่น่าเชื่อถือในระดับนานาชาติ โดยสามารถส่งออกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ถึง 48 ชั่วโมงสำหรับการขนส่งสินค้าไปยังเอเชีย และสหรัฐอเมริกา และเพื่อตอบรับความหลากหลายของลูกค้าได้อย่างสมบูรณ์ ไซโนยังคงมุ่งเน้นเพิ่มกลยุทธ์ในภาคอุตสาหกรรมต่างๆ ที่ต้องการบริการขนส่งทางอากาศในช่วงเวลาที่สำคัญ อาทิเช่น อุปกรณ์เครื่องเสียง อาหารกระป๋อง เคมี DG เสื้อผ้าสำเร็จรูป ไปจนถึงชิ้นส่วนยานยนต์ ปัจจุบันขนส่งของไซโน มุ่งขยายบริการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบ พร้อมมอบบริการแบบผสมผสานให้ลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนการเคลื่อนย้ายสินค้าจากขนส่งทางทะเล สู่ขนส่งทางอากาศได้อย่างรวดเร็วและทันท่วงที ไปจนถึงการขนส่งระหว่างทางเรือ และการขนส่งทางรถบรรทุก เพื่อให้ได้โซลูชันที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้าในปี 2565 Sino Logistics Corporation ยังขยายคลังสินค้า warehouse เพื่อให้บริการด้านการจัดเก็บและการจัดการสินค้าแก่ลูกค้า ตลอดจนบริการขนส่งสินค้าทางบกในพื้นที่ภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคเหนือผ่านกองปฏิบัติการ รถหัวลากของกลุ่มบริษัท และบริษัทเครือข่ายพันธมิตร เพื่อขยายขอบข่าย การให้บริการโลจิสติกส์ภาคพื้นดิน ให้ครอบคลุมยิ่งขึ้น โดยคลังสินค้าของบริษัทตั้งอยู่ใกล้ท่าเรือแหลมฉบัง ซึ่งเป็นศูนย์กลางของการขนส่งทางน้ำในระดับสากล โดดเด่นด้วยการจัดการที่ปลอดภัยและทันสมัย ภายใต้มาตรฐาน CT-PAT รวมไปถึงการดูแลจัดการ โดยบุคลากรมืออาชีพที่พร้อมให้คำปรึกษาเพื่อตอบโจทย์ในทุกความต้องการของลูกค้า
เราได้ก้าวเข้าสู่การเป็นผู้ให้บริการทางด้านโลจิสติกส์แบบครบวงจรในระดับสากลที่มีทั้งประสบการณ์และเป็นที่ยอมรับในอุตสาหกรรมชั้นนำของประเทศ ด้วยวิสัยทัศน์และการบริหารของผู้บริหาร ประกอบกับความมุ่งมั่นและทุ่มเทของพนักงาน ที่มีจุดมุ่งหมายในการดำเนินงานไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อให้บริการแก่ลูกค้าทั้งในและต่างประเทศ ควบคู่กับการขยายเครือข่ายการให้บริการอย่างต่อเนื่องทำให้ปัจจุบันบริษัทมีทิศทางและรูปแบบการให้บริการที่หลากหลาย ทันสมัยและมีประสิทธิภาพสูงสุด
ในส่วนของพันธกิจของบริษัทนะครับ บริษัทมีความมุ่งมั่นที่จะเป็นที่ปรึกษา และเป็นผู้ให้บริการด้านโลจิสติกส์อย่างมืออาชีพกับลูกค้า โดยเริ่มต้นตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง และเป็นการให้บริการอย่างครบวงจรและไร้ข้อจำกัด บริษัทมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากรในทุกด้านอย่างเป็นมืออาชีพ เพื่อที่จะตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของโลกอันไม่มีที่สิ้นสุด และบริษัทจะใช้ศักยภาพทางด้านโลจิสติกส์ในการขับเคลื่อนองค์กรไปสู่ความสำเร็จเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผู้ถือหุ้นอย่างยั่งยืน และนี่คือกลยุทธ์หลักขององค์กรครับ
บริษัท Sino Logistics Corporation จำกัดมหาชน ยึดมั่นในการดำเนินธุรกิจด้วยหลักบริการที่ดีที่สุดเพื่อเป็นธรรมต่อคู่ค้าทุกฝ่าย พร้อมตระหนักถึงการมีส่วนร่วมในการส่งเสริมกิจกรรมเพื่อสังคม ด้วยความจริงใจ ผ่านโครงการ CSR อย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาพัฒนาชุมชน และยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในสังคมให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืน อาทิ โครงการ Oxygen High Flow for COVID-19 ทางผู้บริหารและพนักงาน บริษัท Sino Logistics Corporation ได้ร่วมกันบริจาคเงินจำนวน 200,000 บาทให้กับโรงพยาบาลชลบุรี เพื่อซื้อเครื่องออกซิเจน High Flow จำนวน 1 เครื่อง เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด -19 และเป็นการช่วยลดความเสี่ยงในการใส่ท่อทางเดินหายใจ เนื่องจากภาวะวิกฤตที่โรงพยาบาลต้องดูแลเคสผู้ป่วยโควิดจำนวนมาก และมีเครื่องออกซิเจน High Flow ไม่เพียงพอต่อจำนวนผู้ป่วย และโครงการวัดฐานอุทุมพร โดยบริษัทไซโนได้เป็นเจ้าภาพถวายปัจจัย เพื่อสร้างเทปูนรอบเมรุ วัดฐานอุทุมพร คลองเดือ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา โดยยอดเงินในการถวายปัจจัยรวมทั้งสิ้น 599,537 บาท 50 สตางค์ มาจากผู้บริหาร พนักงาน และเงินจำนวนครึ่งหนึ่งจากงานกอล์ฟไซโนกอล์ฟอินวิเทชั่นแนล 2021 และเงินร่วมทำบุญจากลูกค้าบริษัทที่ได้ร่วมบุญเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2564 ตลอดระยะเวลาในอุตสาหกรรมการขนส่งสินค้าและโลจิสติกส์ระหว่างประเทศ บริษัท Sino Logistics Corporation จำกัดมหาชน ได้เดินหน้ายกระดับการทำงานอย่างเข้มข้น พัฒนาศักยภาพในการให้บริการที่หลากหลายและครอบคลุม พร้อมก้าวขึ้นเป็นบริษัทผู้ให้บริการโลจิสติกส์แบบครบวงจร เพื่อทำหน้าที่สำคัญในการมอบบริการที่เหนือระดับอย่างต่อเนื่องและจริงใจ รวมถึงสนับสนุนลูกค้าในการขนส่งอย่างเต็มประสิทธิภาพ เพื่อเพิ่มผลประกอบการให้ธุรกิจของท่านมีความสำเร็จสูงสุดและเติบโตอย่างยั่งยืน